เอาขอเสียงกรี๊ดอีกสักที อันน้ำใจไมตรีพระคุณนี้ไม่มีลืม จากลิเกลูกหลานศรรักเพชรวิเชียรนะครับ ก็ได้การสรรสร้างของพระเอกลูกชาย พระเอกน้องต้อมทานทองเพชรวิเชียร พี่ชายของน้องนุ่น เนตรชนกเพชรวิเชียร ขอบพระคุณนะครับที่ เป็นกำลังใจ ให้กับน้องนุ่นด้วยความรักด้วยความเมตตานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจ นะครับให้กับศิลปิน ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับ จะได้ก้าวเข้าสู่โลกศิลปินที่สดใสและก็งดงาม และขอฝากไว้ด้วยนี่คือหลานสาวอีกท่านหนึ่งนะครับ พบกับแก้วขวัญ นะหลานสาวพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนก
ใน วงกลม โลกกว้าง เดินอยู่ บนทาง ผิดถูก มีทั้งสุข มีทั้ง ทุกข์ สองอย่างนี้ถูกแน่แท้ สิ่งเร่ร่อน บนโลก สุดหยิบยก มา บรรยายสิ่ง ที่แน่นอน ประจำกายคือเกิดแล้วตา ยเจ็บแก่ ผลสุดท้ายตายทุกคน จะรวยหรือจน อย่าแค่
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับให้กับน้องนุ่นเนตรชนกนะ
เมื่อคืนหนูฝัน กันไปว่า หนูเป็นแม่ค้าขายหอย มีคนอุดหนุนฉันเป็นร้อย เขาชมว่าหอยฉันดี หอยกลางหอยเล็กไอ้ฉันก็ขาย แต่อีหอยตัวใหญ่แถมฟรีแถมฟรี
โอ้โหใจถึง
จ๋า
หอยอะไร
มาถึงที่เนี่ยต้องขายหอยซะแล้วแหละ
กราบสวัสดีนะคะพี่ๆแม่ๆนะคะ ชาววัดกระซ้าขาว
ค่ะ
นะคะ เขตบ้านใกล้เรือนเคียง ชาวสมุทรสาครทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตรับรางวัลสักครู่นะคะ
ขอ